สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มายายอ้อยค่ะไปเบิร์กันเคียงตัดหมันอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เมื่อนั้นมาปลูกให้ให้ยายอ้อยนั้น ยายอ้อยอันตะพบดัดแปลงเคียงตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ ตะพบดัดแปลงเคียงตัดหญ้า มาตัดเอาเป็นมืดๆ <laughs> อากาศครึ้มเลยจ้าเพื่อนๆได้ได้ได้ <laughs> แต่ละแซงแซงแซง <laughs> ทำไมเป็นมืดๆ <laughs> เดี๋ยวไอ้รูปละกองก่อน <laughs> แต่ละกอง <laughs> ไปไป อ้าวอากาศมืดเพื่อนๆ ร้อนมืดร้อนมืด อากาศครึ้มจ้ะอากาศครึ้มมาให้มันแดดๆเดี๋ยวอ้อยหาไปเบิ่งเครื่องตัดหญ้าอีกสักนิดนึง เบิ่งไปเบิ่ง อันนี้เพิ่นดัดแปลงใส่รถไถเด้อจ้ะเพิ่นท่านรถอีแตก นี่ค่ะ นี่ เพิ่นอันนี้เพิ่นซื้อใบพัดนะคะ อันนี้เพิ่นอันติดใส่เครื่องรถไถเด้อจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งเพิ่นฮอบฮอบอยู่นะฮอบบักใหญ่เลยนั่น อ่า อ่า คนหนึ่งก็มาฮอบให้ เออผู้ตัดก็เป็นผู้ตัดเลยค่ะตัดได้เฮียละลายได้จ้ะเพื่อนๆเฮียเป็นละยี่สิบลำเขานะ อันนี้ยายอ้อยยืนอยู่ไกลอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆยืนอยู่ไกลอยู่ แต่ว่าเวลาหายออกมามันอยู่มอมอ อ่าแล้วแล้วค่ะ กองหนึ่งพอหอสามนาทีจ้ะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งกองนั่นอีก เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ เอ๊ะมันคือมืดๆเดี๋ยวยายอ้อยขอเซ็ตหน้ากล้องกันเด้อค่ะ ภาพก็อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อค่ะเพื่อนๆ อากาศครึ้มอ่า อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ฮอบให้ อันนี้เขาซื้อมาดัดแปลงใส่กับรถไถ อยู่บ้านอย่าอ้อยใช้เคียงตัดหญ้าเด้อจ้ะดัดดัดแปลงเคียงตัดหญ้า จ้าพอนี้ละจ้าเพื่อนๆอย่าอ้อยหาเพื่อนๆมาเบิ่ง <laughs> เคียงตัดมัน ตัดมันอีกแบบหนึ่ง คืออยู่บ้านยายอ้อยนี่เขาจะโยให้ยายอ้อยนี่แต่พบจะดัดแปลงเคียงตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นซื้อมาติดเคียงรถไถ จะตัดได้เร็วกว่า กว่าแบบของยายอ้อยอีกจ้ะ อันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะตัดละมันได้เร็วได้เร็วกว่าแบบดัดแปลงเคียงตัดหญ้าอีกค่ะ จ้าพอนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ แดดออกมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวอย่าอ้อยหายให้เบิ่งอีกจักหน่อยแดดออกมาแล้วมันจะชัดกว่ากันแน่ เออ แดดออกมาแล้วแดดออกมาแล้ว บางให้มันครึ้ม อากาศครึ้มๆมันบ่เห็นดี อ่า เห็นบ่เห็นบ่ เสร็จแล้วค่ะแล้วแล้วกองเดียว กองหนึ่งตัดพอซองนาทีบ่พูดจ้ะกองหนึ่งตัดพอซองนาทีจ้ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว